สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ คลิปนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาขุดหน่อกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะคะ วันนี้คุณตาเพ็งอุบิเหตุค่ะ เกี่ยวบาดมือขุดเองไม่ได้แหม่มจะต้องลงมือนะคะกอนี้ เป็นกอต้นพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมากนะคะ มีลักษณะที่ดี แล้วก็ออกลูกออกหลานให้มากเหลือเกินค่ะทุกท่าน ขุดตั้งเยอะแล้วนะคะ ก็ออกให้อย่างดีเลยทีเดียว แหม่มได้รับออเดอร์มา6หน่อค่ะหน่อละ50 บาท ลูกค้ารับผิดชอบค่าส่งเองนะคะเนี่ยค่ะ หากเก็บเงินปลายทางแหม่มขอคิดเพิ่มอีก 3% นะคะ หน่อกล้วยก็ถูกแล้ว50 บาทเท่านั้น เราก็เลย หากเก็บเงินปลายทางก็ขอเพิ่มอีก 3% ค่ะทุกท่าน ค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะคะกล้วย6หน่อเนี่ย300 บาทนะคะค่าส่งจะตกอยู่สักประมาณที่150 บาทค่ะอยู่ที่น้ำหนักนะคะกล่องฟรีลังฟรีค่ะนะคะเนี่ยค่ะดูสิคะ งามมาก นะคะ โซนตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นหน่อกล้วยที่งามมากเป็นต้นกล้วยเตี้ยกล้วยน้ำว้าเตี้ยที่งามมาก แล้วก็ให้หวีเยอะด้วยนะคะให้หวีเยอะ แต่ว่าการที่จะปลูกกล้วยให้ได้หวีเยอะ เครือใหญ่ๆเนี่ยนะคะอยู่ที่การบำรุงด้วยนะคะทุกท่านหากเราบำรุงไม่ได้ไม่ถึงเนี่ยมันก็เหมือนกล้วยน้ำว้าทั่วไปนะคะจากหวี12 13หวีก็จะเหลืออยู่เพียงแค่7หวี5หวีอย่างเงี้ยเป็นต้น ดูสิคะเนี่ย เงานี้ก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ เป็นหน้าเป็นตาของคุณตาเพ็งเหลือเกินค่ะทุกท่าน อยู่ริมถนนและต้นใหญ่เหลือเกินค่ะนะคะในทางกลับกันข้างในสวนก็ไม่ได้งามมากนะคะ เนี่ยค่ะแล้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เฉาอยู่เหมือนกัน สวนเรากว้างนิดนึงคุณตาเพ็งก็เลยดูแลไม่ทั่วถึง ไหนจะหญ้าด้วยนะคะเกี่ยวหญ้าให้วัวด้วย ทำหลายอย่างนะคะดูสิคะทุกท่านหน่อกล้วย เหมือนจะรู้เลยอะค่ะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดกล้วยออกหน่อเยอะเหลือเกินอุ้ยพ่อไก่เคีย ไก่เคียเหลือเกิน ดูสิคะคุณตาเพ็งออกมากำกับค่ะ นะคะเนี่ยค่ะ กล้วยน้ำว้าเตี้ยทั้งนั้นเลยค่ะทุกท่าน เนี่ยนะคะ ฝั่งนู้นเป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดาอันนี้เตี้ยค่ะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อวบนะคะกล้วยน้ำว้าเตี้ยเนี่ยจ้าพ่ออูงามมาก หน่อนี้นะคะคุณตาเพ็งมากำกับขุดง่ายด้วยนะคะเนี่ยน่าจะขุดง่าย ไหนคุณตาเพ็งโชว์แผลหน่อยแผลอดเงิน <laughs> เกี่ยวบาดค่ะทุกท่านตรงข้อพอดี นะคะมากำกับใครขุดคนนั้นได้เงินค่ะเป็น <laughs> เป็นกุศโลบายของเรา <laughs> ใครขุดคนนั้นได้เงินนะคะ เนี่ยค่ะ ถามว่าแบบมีกล้วยน้ำว้าเยอะไหมณตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณกี่กอพ่อ50 กอเนาะ น่าจะได้
ว่า
นะคะ50 กอ
ว่าโอ้ยเกือบร้อย
เกือบร้อยเหรอคะตา <laughs> เนี่ยค่ะ ปลูกผสมผสานกันนะคะทุกท่านมีทั้งมะพร้าวมีทั้งกล้วยมีทั้งหญ้าเนเปียมะม่วงผสมผสมกันงามไหมงามบ้างไม่งามบ้างนะคะแล้วแต่ถ้าเป็นฤดูฝนแบบนี้เนี่ยก็จะงามหน่อยนะคะอันนี้ปุ๋ยไม่ค่อยถึง นะคะแล้วก็ตัดไว้ที่8หวี8หวีหรือเปล่านี่ก็เตี้ยเหมือนกันนะคะทุกท่าน1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6หวีค่ะนะคะ ต้องใส่ปุ๋ยดีๆหน่อย บำรุงดีๆหน่อยถึงจะได้นะคะถึงจะได้จำนวนหวีเยอะๆค่ะเอาละค่ะมาลงมือขุดกันดีกว่าค่ะ6หน่อ มดค่ะพ่อ ลงมือที่เงานี้เลยนะคะเดี๋ยวจะเลือกหน่อนี้ก่อนค่ะ นะคะได้ขนาดกำลังดีเลยค่ะหน่อนี้เดี๋ยวดูก่อนนะคะยังเล็กอยู่แต่หากว่าไม่ครบ6หน่อก็จะต้องขุดค่ะ มันต้องใช้แรงเหมือนกันนะคะถ้าคุณตาเพ็งขุดเนี่ยไม่ได้แน่นอนเลือดไหล แค่แต่กำมือ หรือขยับมือก็ไหลแล้วค่ะ กดได้ตังเลย <laughs> กดได้ตังเลย เดี๋ยวต้องบอกคุณตาเทคนิคในการปลูกกล้วยเพื่อขุดหน่อขายด้วยนะคะมันมีวิธีการด้วยถ้าเราปลูกกล้วยธรรมดาเนี่ยเราจะฝังลงลึก เวลาขุดหน่อเนี่ยขุดยากค่ะทุกท่านโดยมากแล้วคนที่เขาปลูกกล้วยเพื่อขุดหน่อขายเนี่ย เขาจะ ฝังไม่ลึกค่ะนะคะหน่อออกขึ้นตามโขดเลยค่ะตามกอที่ลอยๆ นะคะแล้วก็จะมีเสียมสำหรับ ขุดกล้วยโดยเฉพาะนะคะเดี๋ยวแหม่มต้องหามาแล้วค่ะ หามาขายให้คุณตาเพ็งค่ะ <laughs> หามาขายให้คุณตาเพ็งนะคะ โอ้ลึกมากเลยค่ะ แหม่มจะขุดได้ถึง6หน่อไหมเนาะนี่ เอาละสำเร็จค่ะทุกท่าน หน่อที่หนึ่งโอ้เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด กำลังดีค่ะกำลังดีค่ะ ใช้ได้ มาค่ะเง่านี้ได้เยอะอยู่นะคะ เนี่ยอันนี้ ต้นนี้ล้มค่ะโค่นแบบนึกว่าแต่คุณตาจะดึงขึ้นที่ไหนได้ตัดไปให้วัวค่ะทุกท่าน นะคะ พ่อต้องเอาดินมาใส่แล้วมั้งนี่ถมโคนมัน โอ้ต้นนี้สบายมากค่ะทุกท่าน
จับเลย
แซะเลย เก่งเหมือนคุณตานะคะเนี่ย ลูกสาวตาเพ็งก็เก่งเหมือนตาเพ็งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ งามมากเลยค่ะคุณตารับไป หน่อที่สองหน่อที่สามค่ะทุกท่านเนี่ยนะคะกล้วย ขุดหน่อ ขายเนี่ยมันจะต้องหน่อมันจะต้องขึ้นลักษณะนี้ค่ะทุกท่านมันขุดง่ายค่ะ มันขุดง่ายจริงค่ะพ่อถ้าเราปลูกลึกเนี่ย มันขุดยากแล้วก็ มันเสี่ยงที่จะ สับผิดสับถูก นะคะ
ทับเขาไว้ลึกๆ ปึ๊บ
คุณตาเพ็งกำกับแรงแหม่มก็ไม่ค่อยจะมี โอ้โห นี่ออเดอร์มาคุณตาเพ็งไม่อยู่แหม่มมาจัดเองดีกว่าค่ะทุกท่าน
จะเอาไปกิน <laughs> จัดการเลย
เกือบไม่รอดค่ะทุกท่านได้อยู่นะคะกำลังงาม
โอ้ยดีกันเลยทำนี่แหละเขาเอา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สามแล้วค่ะทุกท่าน อันนี้ยังน้อยๆอยู่เดี๋ยวไปเอา ที่อื่น
นี่การอะไร
มันเล็กไปหน่อย
นู
มันเล็กไปหน่อยนึง พุดกล้วยจ้า จ้า
อืม
ไปทางนู้นก่อนค่ะเดี๋ยวถ้ามันไม่มีค่อยมาเอาทางนี้ หน่อที่สี่ค่ะทุกท่าน โอ้ยแต่อันนี้มดค่ะ
เอาหน่อใหญ่ๆ
เอาหน่อสวยๆนะคะอันนี้เป็นหน่อเกิดใหม่ มดเยอะมากเลย ปีนี้ปีทองของ คุณตาเพ็งนะคะ ปีทองของกล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะทุกท่าน โอ้โหติดแอดแอด โอ้สวยมากค่ะทุกท่านเอ๊ะแบบมีฝีมือนะคะเนี่ย <laughs> แบบมีฝีมือนะคะเนี่ยดูสิคะเนี่ยค่ะอีกหนอหนึ่งนะคะทุกท่านโอ้ยแหม่มสับไปหน่อยนึง เดี๋ยวเขาคงสมาน ต้องหาเสียม นะคะที่ใช้สำหรับการขุดหน่อกล้วยมันจะเป็นแบนๆค่ะเดี๋ยวแหม่มจะลอง search หาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็หามาให้คุณตาเพ็งค่ะ อีกสองหน่อสุดท้ายเงานี้ค่ะทุกท่านนะคะ มีจำนวนต้นเยอะหน่อยเอาออกบ้างก็ดี
ต้นใหญ่นี่ออก
ค่ะเอาต้นนี้แหละกำลังดีเนาะอันนี้ค่ะ อันนี้หน่อใหญ่นะคะ หน่อใหญ่อายุ ก็พอสมควรเลยทีเดียว แบบเนี้ยเกิดไว
หาเสียม
นะ
นั่น
เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะทุกท่าน ต้นนี้เนี่ยถ้าปลูกที่บ้านเนี่ยกำลังดีเลยนะคะโอ้ยสงสัยจะหนักมาก ดูฝีมือค่ะทุกท่านเยี่ยมมากเลย เหนื่อย กลบดินไว้เหมือนเดิมค่ะ ไอเนี่ย ลึกมาก ดีนะว่าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ย แบบชอบไปขุดมัน ในป่านะคะ ไปกับ คณะ สมาชิกในหมู่บ้าน ขุดมันบ้างขุดปูบ้างนะคะ <laughs> ขุดปู หาจิ้งหรีดขุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีทักษะ เรื่องพวกนี้ โอ้ลึกมากเลยค่ะ ก็ไม่คิดนะคะว่า จะมีคนสนใจ หน่อกล้วยน้ำว้ามากๆนะคะมากๆแบบนี้ โอ้ยปีนี้แหม่มขายได้ 50-60 หน่อแล้วค่ะรวมทั้งออเดอร์วันนี้ นะคะ เรียบร้อยหน่อที่6หน่อสุดท้ายนะคะ โอ้ยงามที่สุดเลยค่ะ งามทุกหน่อทุกต้นเลย ได้แล้วค่ะทุกท่าน6หน่อนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นเอาหอบแฮกๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ หลังจากนี้เนี่ยนะคะแหม่มก็จะเอาไปตัดค่ะทุกท่าน เอาไปตัดเนี่ยนะคะก็จะประมาณขนาดเดียวกันลังความยาวของลังนะคะหรือไม่ก็ สั้นๆหน่อยเพื่อ จำกัดน้ำหนักนะคะ การส่งของเนี่ยถ้าน้ำหนักเกิน10กิโลขึ้นไปเนี่ยราคาจะสูงนะคะแหม่มก็จะ ประมาณ อยู่ที่10โลนะคะ10กิโล ขาดเกินไม่มากค่ะ นะคะอยากมั่ง12กิโลต่อลังนะคะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ